วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องนี้ครับ เครื่องนี้นะครับก็คือเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ สิบสี่ นิ้ว M4 Pro นะครับ เครื่องนี้ผมใช้งานอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้งานนะครับ เครื่องนี้มาได้ระยะเวลานะครับประมาณ หนึ่ง เดือนพอดี ก็อยากจะมาแชร์นะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้งานนะครับมาประมาณ หนึ่ง เดือนว่าใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ โดยจะเป็นในลักษณะที่เป็นการใช้งานของผมเลยนะครับ จะไม่ได้แบบเน้นอ้างอิงความสามารถเด็ดอะไรต่างๆนะครับของเจ้าตัว M4 Pro แต่ส่วนตัวแล้วจะใช้พวกแบบเบราว์เซอร์ทำเอกสาร Lightroom Photoshop Final Cut Pro นะครับในการตัดงานวิดีโอเนาะแล้วก็มัลติมีเดียต่างๆนะครับในการชม Netflix Netflix YouTube อะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้งานประมาณนี้ ความ hardcore นะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในความที่เป็นแบบโหแม่งใช้สเปคที่มันรุนแรงแบบขั้นสุดนะครับแต่เหมือนแบบการใช้งานนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัว After Effects ใช่ป่ะแต่ผมนะครับก็มีการนะครับทำ multitask นะครับค่อนข้างจะเยอะนั่นเองก็เลยอยากจะมาแชร์กันว่าการใช้งานนะครับของผมเจ้าตัว M4 Pro ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนั่นเองครับสเปคที่ผมซื้อตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว M4 Pro นะครับที่เป็นเจ้าตัว base เลยซึ่งจะได้ ซี พี ยู นะครับทั้งหมด สิบสอง core แล้วก็ จี พี ยู นะครับอยู่ที่ สิบหก core นั่นเองครับแรมอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิกนะครับซึ่งสิ่งเดียวที่ผม ซี ที โอ นะครับหรือ Customize นะครับก็คือตัวเนี้ยผมเพิ่มนะครับ storage นะครับจาก ห้าร้อยสิบสอง กิกเป็น หนึ่ง เทราไบต์นะครับราคา base เครื่องนี้เลยนะครับอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็เพิ่ม เอส เอส ดี นะครับอยู่อีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองครับรวมๆแล้วเครื่องนี้นะครับผมจ่ายไปประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองครับอื่นๆอ่ะจอ Nano Texture นะครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้กดมาเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วว่าผมเป็นคนที่ใช้งานลักษณะที่เป็นในบ้านส่วนใหญ่นอกบ้านมีแต่ในข้างนอกบ้านนะครับส่วนใหญ่ผมก็อยู่ใน indoor อยู่ในสตูดิโออยู่แล้วนะครับทำให้ผมรู้สึกว่าการซื้อนะครับเจ้าตัว packaging นะครับที่เป็นเจ้าตัวจอ Nano Texture มันไม่มีความจำเป็นสำหรับผมเว้ยแล้วก็อย่างที่บอกครับผมจอจอใช่ป่ะส่วนใหญ่ผมจะใช้จอนะครับที่เป็นเจ้าตัว Dell โฟร์ เค ยู ยี่สิบเจ็ดสองศูนย์ คิว นะครับทำงานเสียมากกว่านั่นเองครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับที่เป็นเจ้าตัว เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ basic เลยแล้วก็หัวนะครับเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วนั่นเองนะครับแบบนี้ แล้วก็สายนะครับเป็น MagSafe นะครับสีดำมาให้เลยนั่นเองครับเหตุผลที่ผมเปลี่ยนนะครับเป็นเจ้าตัวนี้นะครับจากตัวเก่าที่เป็นเจ้าตัว เอ็ม วัน Pro ที่เป็นตัว base นะครับก็ ซี พี ยู แปด core แล้วก็ RAM สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง นะครับเหตุผลแรกนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องเก่าของผมนะครับมันเริ่มมีความแบบช้าๆแล้วนั่นเองนะครับทำให้รู้สึกว่าเออมันถึงเวลานะครับที่จะเปลี่ยนแล้วนั่นเองคือจริงๆต้องบอกว่าสำหรับคนทั่วไปอ่ะมันก็ยังเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เอ็ม วัน Pro เนอะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ยังค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับแต่สิ่งที่ผมทำเยอะก็คือพวกการทำ multitasking เว้ยทำให้เวลาที่เราทำ multitasking นะครับเยอะๆ เอ็ม วัน Pro นะครับมันจะมีข้อจำกัดในส่วนนั้นนั่นเองครับเหตุผลที่ สอง คือ เอส เอส ดี นะครับเครื่องเก่าด้วยความที่เป็น เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ใช่ป่ะแล้วตัวเนี้ยผมก็เลยนะครับอัปเกรดนะครับ ซี ที โอ เป็น เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ ก็เครื่องเก่าอ่ะห้าหนึ่งสองอ่ะผมอ่ะใช้จน Memory เอส เอส ดี นะครับเหลือแบบ สิบ กิก ยี่สิบ กิกนะครับค่อนข้างจะบ่อยมากๆก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจ คือต้องบอกว่าปกติเวลาผมตัดต่อผมก็ตัดต่อนะครับเอาไฟล์ไว้บน external เอส เอส ดี ใช่ปะแต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะมีนะครับพวกคงพวก cache นะครับอยู่บนเครื่องอยู่ดีทำให้เรารู้สึกว่าเออทำให้เวลาที่คุณใช้ ห้าร้อยสิบสอง กิกเราใช้งานหนักๆ แม้ว่าคุณจะมี เอส เอส ดี อ่ะมันก็อาจนะครับจะไม่พอนะครับใช้งานนั่นเองครับข้อเหตุผลสุดท้ายนะครับที่เปลี่ยนนะครับก็คือด้านของราคาเสื่อมนั่นเองครับถ้าคุณไม่ได้ซื้อ Mac นะครับที่เป็นเจ้าตัวรุ่น ซี ที โอ เวอร์วางแบบ เอส เอส ดี สอง เทราไบต์ สี่ เทราไบต์ นะครับคุณจะโดนค่าเสื่อมไว้ประมาณปีหนึ่งประมาณ หมื่นสองพัน บาทโดยเฉลี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้กี่ปีก็ตามอ่าปีแบบปีที่ สาม ปีที่ สี่ อาจจะน้อยลง เครื่องนั้นผมกดนะครับมาในราคานักศึกษาก็อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทใช้ไป สาม ปีเนาะผมขายไปนะครับอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาท ซึ่งราคาหายไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ก็เป็นตัวเลขที่ผมรู้สึกว่าถ้าผมใช้ไปอีกปีหนึ่งอ่ะมันก็คงลงไปประมาณนี้อยู่ดี มันก็เหมือนว่าเอ้ยในทุกๆเดือนผมเช่าใช้ผมรู้สึกว่าเออในครั้งนี้นะครับผมก็เปลี่ยนนะครับดีกว่านั่นเองครับทั้งหมดนี้ที่ผมพูดไปนะครับก็เป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับผมถึงเปลี่ยนนะครับมาใช้เจ้าตัว เอ็ม โฟร์ Pro สิบสี่ นิ้วเครื่องนี้นั่นเองนะครับสิ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับในแง่ของเจ้าตัวรีวิวเลยที่ไม่ใช่แบบพูดทำไมย้ายมานะครับก็คือด้านสเปคตัวนี้ครับตัวนี้ใช้เจ้าตัว Apple Silicon นะครับ เอ็ม โฟร์ Pro เนอะที่เป็น ซี พี ยู สิบสอง ข้อ จี พี ยู สิบหก ข้อนะครับซึ่งจะได้คะแนนนะครับเจ้าตัว Geekbench อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คะแนน ต่างจาก เอ็ม วัน Pro เครื่องเก่านะครับอยู่ประมาณเท่าตัวนั่นเอง ซึ่งตัวนั้นอยู่ประมาณ สิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ คะแนนนะครับถามว่าใช้งานจริงมันต่างกันขนาดนั้นไหมสิ่งที่ผมอยากจะบอกครับก็คือเจ้าตัว เอ็ม วัน Pro นะครับกับตัวเนี้ยถ้าถามผมผมว่าน่าจะมีความแรงนะครับในการใช้งานจริงต่างกันแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในเวลาที่เรา render นะครับผมว่ามันต่างกันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมได้ลองนะครับ render เจ้าตัว raw file นะครับผ่านเจ้าตัว Lightroom Classic นะครับก็คือไฟล์อาจจะอยู่ใน external เอส เอส ดี ใช่ป่ะแล้วก็ export นะครับเจ้าตัว raw มีปรับแต่งรูปบ้างอะไรบ้างนะครับเวลานะครับที่ผม export ได้นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า วินาทีนะครับสำหรับเจ้าตัว raw file เอ เจ็ด Mark สี่ สามสิบสาม ล้านพิกเซลซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขนะครับที่ค่อนข้างจะน่าประทับใจมากๆแล้วถามว่าเฮ้ยถ้ากลับไป เอ็ม วัน Pro มันจะช้ากว่านี้เยอะไหมผมว่ามันก็จะอยู่ประมาณแบบหนึ่งนาทีสี่สิบ หนึ่งนาทีห้าสิบนะครับประมาณนี้อาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยต่างกันแบบเป็นเท่าขนาดนั้นแต่ตัวนี้และ เอ็ม วัน Pro มันก็ยังคงเร็วนะครับแล้วตัวนี้ก็ยังคงเร็วกว่านั่นเองอย่างที่สองครับอีกเคสหนึ่งที่ลองก็คือเจ้าตัวลองในการ export เจ้าตัว โฟร์ เค ยี่สิบห้า บนเจ้าตัวไฟล์นะครับที่เป็นเจ้าตัว Pocket สามนะครับความยาวประมาณ สิบ สี่สิบ นาที สี่สิบ วินะครับมีการ render นะครับเจ้าตัวเสียงเล็กน้อยเพื่อทำให้เสียงนะครับมันเข้าใจมาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองผมใช้เวลา export นะครับไป สี่ นาทีกับ สิบ วินะครับซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัว เอ็ม วัน Pro ก็น่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนั่นเองครับรวมแล้วเครื่องนี้ค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับในแง่ของเวลา render time ความร้อนที่ผมเจอแม้ว่าเราจะ render แบบยาวๆคลิปนะครับแม้ว่าเราจะ render แบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับผมก็ยังคงรู้สึกนะครับว่าตัวนี้นะครับไม่ได้มีการช้าใดๆเลยนั่นเองครับพูดถึงเจ้าตัว render ไปแล้วนะครับเราพูดถึงนะครับในการใช้งานจริงเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ Pro ตัวนี้กันบ้างนั่นเองตัวนี้นะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับผมคงไม่ได้กล้าพูดว่าเฮ้ยมันต่างจากตัว เอ็ม วัน Pro ที่ผมใช้ตัวเก่ามากนักแต่สิ่งที่ มาทำได้เว้ยก็คือเจ้าตัวการ break limit ในการทำงานทั่วๆไปเว้ยคือพอเราใช้ในสักเปิดสัก สองสาม โปรแกรมพร้อมกันใช่ปะมันจะมี limit limit หนึ่งที่ เอ็ม วัน Pro ที่เป็นแรมสิบหกกิกอะมันมี limit ไว้ แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มี limit นั้นนะครับ หรือว่า limit อะมันขึ้นไปที่สูงกว่าผมสามารถเปิด YouTube ฟังเพลง Lightroom Export รูปนะครับ โดยที่ความเร็วอะมันจะแทบไม่ตกเลยเว้ย ซึ่งอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีของเจ้าตัว เอ็ม โฟร์ Pro ที่ได้ ซี พี ยู core เยอะขึ้นแรงขึ้นนะครับนั่นเองเนาะแล้วก็ด้วยความที่แรมมากขึ้นด้วยนั่นแหละครับจาก สิบหก เป็น สิบแปดกิกทำให้เวลาที่คุณทำ multitasking อ่ะมันจะสามารถ break limit นะครับได้สูงมากยิ่งขึ้น ก็คือถ้าทำงานทั่วไปผมว่าพูดตามตรงครับผมว่ามันไม่ได้ต่าง แต่ถ้าคุณทำนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัว multitask เยอะๆผมเชื่อนะครับว่าถ้าคุณใช้จริงมันค่อนข้างจะต่างแน่นอนได้ๆครับผมสิ่งที่ผมอยากรู้อย่างหนึ่งแล้วผมไม่ได้อัปเกรดขึ้นมานะครับก็คือเจ้าตัวแรมเว้ยเพราะแรมตัวเนี้ยที่ผมซื้อมาใช่ป่ะมันจะเป็นเจ้าตัว ยี่สิบสี่กิกซึ่งถ้าเราสามารถ ซี ดี โอ นะครับ custom เป็น สี่สิบแปดกิกได้โดยราคานะครับจะแพงขึ้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาท ซึ่งพูดตามตรงครับผมกัดฟันซื้อไม่ลงจริงๆ คือถ้ามันบวกมีstep หนึ่งเซนสามสิบหกกิกเลยพวกเนี้ยแล้วราคาเพิ่มอีกแบบ เจ็ดพัน ผมยังรู้สึกว่าเออผมยังสามารถบีบกระเป๋าเงินตัวเองให้มันเอาใจออกมาได้ แต่พอมันบวกเพิ่มอีกเป็นหมื่นอะผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีความเออนิดนึงอะเรารู้สึกว่ามันในการ ซี ดี โอ ครั้งนี้นะครับมันแพงจนเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราพูดถึงด้านเทคโนโลยีนะครับของเจ้าตัว ซี พี ยู เจ้าตัว เอ็ม โฟร์ Pro ตัวนี้กันบ้างนะครับถ้าไม่นับความแรงที่มันเพิ่มจากปีก่อนเนาะด้วยความหนึ่ง ซี พี ยู อ่ะมันเพิ่ม core จาก แปด เป็น สิบสี่ core มันต้องแรงกว่าเดิมมากๆอยู่แล้วแหละรวมถึง bandwidth นะครับการทำงานระหว่าง ซี พี ยู RAM เอส เอส ดี นะครับมันมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ต้องพูดนะครับว่าตัวนี้จะเป็นชิปนะครับเจ้าตัวสามนาโนเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับตัว M Generation เก่าๆนะครับจะอยู่ที่ห้านาโนเมตรนั่นเอง ซึ่งในวันนั้นวันนี้มันก็เป็น ซี พี ยู นะครับเกรด top ๆในวงการนั่นเองในวันที่ซื้อทั้งคู่เนาะแต่สิ่งที่มันเพิ่มเข้ามานะครับก็คือมีการ decode codec ใหม่ๆนะครับเข้ามานั่นเองได้อย่างมากขึ้นอย่างเช่นเจ้าตัว เอ วี วัน ตัวนี้นะครับมันก็จะมี codec ที่สามารถแปลงนะครับได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าใครใช้พวกนี้ผมเชื่อนะครับว่ามันมีความต่างนะครับอย่างแน่นอนเมื่อเทียบกับเจ้าตัวเจ้าตัวรุ่นเก่าๆนั่นเองครับการต่อจอนอกตัวนี้นะครับด้วยความที่เครื่องนี้เนาะก็จะมีพอร์ตนะครับทั้งหมดอยู่อย่างละ สามสี่ พอร์ตนะครับมี Thunderbolt นะครับห้าที่ความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะบิตนะครับ per second อยู่ทั้งหมด สาม พอร์ตนะครับก็ก็มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อีกด้วยทำให้ตัวนี้นะครับตามที่เขาเคลมสามารถรองรับนะครับการที่ใช้นะครับตัวตัวจอ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ สอง จอพร้อมกันหรือถ้าใครใช้ หนึ่ง จอเนาะก็สามารถนะครับ run นะครับได้ถึงเจ้าตัว แปด เค หกสิบ หรือว่าเป็น โฟร์ เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับก็ได้เช่นเดียวกันครับซึ่งผมต้องบอกตามตรงว่าผมอาจจะไม่ได้ลองขนาดนั้นเว้ยแต่สิ่งที่ผมลองนะครับคือมีเปิดจอตัวนี้ใช่ป่ะมีการเปิดจอนะครับที่เป็นเจ้าตัว โฟร์ เค นะครับที่เป็นเจ้าตัว Dell ยู สองเจ็ดสองศูนย์ คิว ตัวนั้น แล้วก็มีจอมอนิเตอร์นะครับที่เป็น Portable อีกตัวหนึ่งความละเอียด Full เอช ดี การทำงานทั้ง สาม จอนะครับพร้อมกันบนเครื่องเนี่ยสามารถทำงานนะครับได้แบบเต็มนะครับสบายๆเลยนั่นเองเนาะซึ่งรวมๆอ่ะถ้าใครต้องการต่อจอนอกนะครับมากกว่าอีก สอง จอบวกนะครับก็อาจจะต้องไปดูนะครับที่เป็นเจ้าตัว M Max เอ็ม โฟร์ Max และพวกนี้นะครับแต่ตัวนี้ ผู้คนทั่วไปต่อ สอง จอก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องจอตัวนี้ตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นเจ้าตัว Liquid Retina เอช ดี อาร์ นะครับที่เป็นเทคโนโลยีเจ้าตัวจอ Mini แอล อี ดี ด้วยความ refresh rate นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็ความสว่างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit แล้วก็ตัวในพันหนึ่งพันหกร้อย nit ตัวเนี้ยมันจะแสดงผลนะครับในช่วงที่เป็นเจ้าตัว เอช ดี อาร์ เท่านั้น แต่ในเจ้าตัว เอช ดี อาร์ นะครับหรือการใช้งานปกติมันจะมีความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน nit แล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าตัวนี้นะครับจะไม่ใช่เป็นเจ้าตัวนะจอ Nano Texture ทำให้เวลาที่เราอะสะท้อนแสงอะมันก็จะมีการสะท้อนแสงนะครับแบบจริงๆจังเลยนั่นเอง แต่ทั้งนี้ครับผมต้องบอกว่าในการใช้งานทั่วไปของผมผมอาจจะไม่ได้คนที่อยู่กลางแดดแล้วใช้งาน เพราะว่าผมไม่มีความจำเป็นเนาะแล้วก็มันก็ร้อนนะครับประเทศไทยมันร้อนจริงๆ ก็กล้าพูดได้ครับว่าจอ หนึ่งพัน nit ในเจ้าตัว MacBook Pro นะครับสามารถสู้แสงในคาเฟ่คาเฟ่นะครับได้สบายๆเลย แต่ถ้าใครอยู่ outdoor จริงๆนะครับก็อาจจะต้องแบบมีอะไรมาคุมอะไรพวกนี้นะครับเพิ่มเติมนั่นเองครับแล้วก็ตัวจอสีสันตัวนี้นะครับก็ให้สีสันนะครับมาที่ค่อนข้างจะดีมากๆคมชัดมากๆนะครับแล้วก็มีโปรไฟล์นะครับที่เราสามารถจูนนะครับได้ค่อนข้างจะง่ายนั่นเองครับเรื่องต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวแบตเตอรี่นั่นเองเขาเคลมนะครับว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ สิบสี่ ชั่วโมงนะครับในการ play ทั่วๆไปเนาะผมอาจจะด้วยความเดือนหนึ่งอ่ะแล้วผมไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสใช้แบบข้างนอกแบบยิงยาวนะครับผมมีไปงานลูกค้าประมาณ สองถึงสาม ครั้งเนาะตัวนี้นะครับก็ใช้งานนะครับได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงแล้วแบตเตอรี่ก็เหลือแบบเกินครึ่ง ซึ่งการใช้งานแบบนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวเบราว์เซอร์บวกเจ้าตัว Lightroom นั่นเองนะครับในการไปออกอีเวนต์เนาะแบตเตอรี่ผมนะครับตัวนี้ก็จะเหลือนะครับอยู่ที่เกินครึ่ง ซึ่งก็เพียงพอนะครับต่อการใช้งานระหว่างวันนะครับได้สบายๆเลยแล้วผมคิดว่าถ้าไม่ได้ใช้งานหนักจนเกินไปนะครับก็สามารถนะครับใช้งานได้เกิน สิบ ชั่วโมง จากการทำงานนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัวผมนั่นเองครับอื่นๆที่อยากจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นในด้านของเจ้าตัว body นะครับตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่เป็นอย่าง เอ็ม วัน Pro หรืออะไรก็ตามนะครับมันจะเรียกสีเนาะว่าเจ้าตัว Space Gray ใช่ป่ะแต่ตัวนี้นะครับมันจะใช้นะครับสีที่เรียกว่าเจ้าตัว Space Black นั่นเอง ก็ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าๆนะครับก็จะมีความมืดนะครับความดำกว่าเดิม ซึ่งจริงๆก็จะเป็นสีนี้นะครับตั้งแต่เจ้าตัว เอ็ม สาม Pro แล้วนั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Uni Body นะครับแล้วก็มีพอร์ตให้เราเลือกเนาะมี เอส ดี card นะครับมี Thunderbolt ห้า นะครับหนึ่งพอร์ตแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตฝั่งทางด้านขวาของเครื่อง ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นพอร์ตนะครับที่เป็นเจ้าตัว MagSafe Thunderbolt ห้า นะครับสองพอร์ตแล้วก็ช่องเสียบหูฟังนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว MagSafe ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วก็สายตัวนี้ก็จะเป็นสีดำก็ใช้งานได้ง่ายนะครับนี่ฟึบนะครับ นี่เราก็ดึงออกนะครับ ซึ่งก็เป็นความสะดวกนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานนะครับ ได้ค่อนข้างจะดีมากๆของเจ้าตัว MacBook แต่ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะชาร์จนะครับผ่านเจ้าตัวจอ Dell อยู่ดีหรือนะครับก็คือจะใช้นะครับผ่านเจ้าตัวอะแดปเตอร์ขนาดที่มันแบบเล็กๆอ่ะเวลาที่เราใช้งานนะครับก็สามารถพกนะครับได้สะดวกมากกว่า แล้วก็สายเป็น ยู เอส บี-C เสียบนะครับเข้าตัวเครื่องไปเลยนั่นเองครับอื่นๆที่อยากจะพูดถึงเพิ่มเติมนะครับก็คือจะเป็นในด้านนะครับของเจ้าตัวกล้องตัวนี้นั่นเอง ตัวเนี้ยก็คือเป็นกล้องนะครับที่เป็นเจ้าตัว สิบสอง ล้านเหมือนเดิมเนาะตัวนี้นะครับเจ้าตัวกล้องนะครับก็จะรองรับนะครับการทำงานที่เป็นเจ้าตัว Center Stage นะครับด้วยแล้วก็บลูทูธ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ Wi-Fi จะเป็นเวอร์ชัน Wi-Fi หก อี ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ ไม่ได้ test นะครับ เพราะว่าผมไม่มีอุปกรณ์ที่รองรับนะครับ รวมถึงเจ้าตัวบลูทูธก็เป็น ห้าจุดสาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างจะใหม่มากๆเลยนั่นเองครับ เนี่ยดูดิ ถ้าผมให้ดูนะ ถ้าเป็นไม่ถ้าเป็นตัวจอ Nano Texture ก็จะไม่เป็นนะครับสะท้อนแบบนี้เนาะ แต่นี้นะครับไม่ได้เป็นเจ้าตัวจอ Nano Texture นั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับในเจ้าตัว MacBook เอ็ม โฟร์ Pro ตัวนี้นั่นเองตัวตัว สิบสี่ นิ้วที่ผมซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับ MacBook Pro สิบสี่ นิ้วก็ยังคงเป็น MacBook นะครับที่มีความเร็วแรงนะครับ แบตเตอรี่ทนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้าง stable นะครับมากๆเลย ราคาสำหรับผมสุดท้าย MacBook Pro สิบสี่ นะครับก็เป็นราคาที่อาจจะแพงไปนิดเนาะถ้าได้ราคาเดิมนะครับ แต่เพิ่ม storage เป็นหนึ่ง เทราไบต์เริ่มต้น RAM นะครับเพิ่มเป็น สามสิบหก กิกเบื้องต้นนะครับ ผมว่ามันจะทำให้ผมนะครับรู้สึกว่ามันจบแล้วก็คุ้มค่าราคานะครับมากกว่านี้จะถามว่าซื้อราคานี้ได้ไหม เครื่องทำมาหากินครับยังไงก็เป็นตัวเลือกที่ผมก็ต้องซื้ออยู่ดีนะครับนั่นเองครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าคุณสมควรจะอัปเกรดไหมมาเจ้าตัวนี้เนาะถ้าคุณใช้เจ้าตัว M อยู่ เอ็ม วัน เอ็ม สอง เอ็ม สาม คุณไม่ได้ใช้ performance แบบ break limit ขนาดนั้นน่ะหรือว่าไม่ได้มี condition อื่นนะครับในการเปลี่ยนเช่นอะถึงรอบเปลี่ยนแล้วเป็นรอบเปลี่ยนของบริษัทใช่ป่ะมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้แรมในการทำ multitask นะครับมากยิ่งขึ้น ผมว่าการซื้อ เอ็ม โฟร์ Pro ครับมันไม่ผิดเลย แต่ถามว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ใน condition นี้ ผมว่าอาจจะมีการที่มันเกินความจำเป็น ผมมองว่าใช้เครื่องเดิมนะครับจะคุ้มค่ามากกว่านั่นเองครับ เพราะว่าผมรู้สึกนะครับว่า MacBook นะครับ M ในซีรีส์นี้ทุกรุ่นอ่ะมันทำมาได้ดีมากๆจนแบบใช้ไปสี่ปีก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ได้นั่นเองครับ ถามว่าไม่ชอบอะไรมีประมาณ สอง เรื่องนะครับที่ผมรู้สึกว่าก็คงยังไม่ชอบอยู่ดีก็คือน้ำหนักตัวเนี้ยหน้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิโลเป็นน้ำหนักที่ไม่เบานะสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับ สิบสี่ นิ้ว โอเคละด้วย performance ระดับนี้ แต่ด้วยความที่เป็น Apple Silicon ที่มีความเบาอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำนะครับน้ำหนักได้เบามากกว่านี้ นั่นเองนะครับรวมถึงพอร์ต Thunderbolt นะครับผมรู้สึกว่า สาม พอร์ตสำหรับผมมันน้อยจนเกินไป ปกติแล้วผมจะเสียบนะครับจอ Dell หนึ่ง พอร์ตนะครับ external เอส เอส ดี หนึ่ง พอร์ต อีกพอร์ตหนึ่งก็บางทีก็เป็น disk drive นะครับของ SanDisk หรือว่าจะเป็นพวกแบบ Capture Card อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถนะครับเพิ่มพอร์ตได้แล้วก็สำหรับผมอะพอร์ตมันจะไม่พอเว้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้เพิ่มพอร์ตนะครับนั่นเองครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับกับเจ้าตัว MacBook Pro นะครับ เอ็ม สี่ Pro ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว สิบสี่ นิ้วนะครับ ผมเชื่อว่า สิบหก นิ้วก็มี feeling การทำงานนะครับ ที่ไม่ได้แตกต่างกันหรอกครับ แต่ก็จะหนักกว่าจอใหญ่กว่านั่นเองครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัวแนะนำประสบการณ์การใช้งานนะครับ เจ้าตัว MacBook Pro สำหรับวันนี้ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เนาะให้ช่อง The Peak ของด้วยส่วนวันนี้ First ครับผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ